สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เปิดสัปดาห์มาใหม่เนาะ เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้กรอบราคาเป็นไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน กรอบราคาของ Time Frame Daily เอ้ย ขอโทษ Time Frame Weekly นั้นอันเดิมนะคะ ด้านบนนะคะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองเก้าจุดสามเก้า นะคะ แล้วก็มันทะลุขึ้นไปแล้วนะจ๊ะทุกคนแล้วไปถึงตรงนี้พอดีเลยนะคะ Test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame Weekly พอดีเลย แล้วก็ ก็ถือได้ว่าขึ้นไปบริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ด้วยลงมาตัดกันพอดีเนาะ สัญญาณ Red Dot ก็มาแล้ว แล้วก็แท่งราคาเริ่มมีการแบบปรับตัวเป็นแท่งสีแดงเนี่ย ก็มีนัยสำคัญนะคะว่าแรงซื้ออาจจะหมดนั่นเองนะคะ โอกาสที่ราคาจะเด้งออกจากตัวของ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ก็มีค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเด้งออกได้จริงนะ support แรกที่อยู่ใกล้ๆของ Time Frame Weekly คือ หนึ่งเจ็ดสองเก้าจุดสามเก้า นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เป็นเอ่อเป็น range การวิ่งที่ค่อนข้างไกลอยู่ สองพัน กว่าจุดนะ แต่อันนี้มันเป็น Time Frame ใหญ่มันก็เลย มองดูเล็กนั่นเองนะคะ แล้วกรอบล่างสุดนะครับของ Time Frame Weekly ยังเป็นที่เดิมนะคะที่ หนึ่งหกหนึ่งหกจุดห้าสาม ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีการปรับกรอบใหม่ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่า resistance ที่มันเลยขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็ turn มาเป็น support ก่อนนั่นเองนะคะ แรงซื้อแรงขายของ Time Frame เอ่อ Weekly เองนะคะ ตัวของแรงขายนั้นเริ่มพักนะคะ แล้วก็แรงซื้อก็ยัง พักเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็เหมือนกับ พักตัวทั้งคู่นะ ยังอาจจะเป็นทรง sideway อยู่ด้านบน แต่ว่า time frame ย่อยอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็เชื่อว่า มีความเชื่อ มันมีโอกาสเด้งออกจากเส้น แอล เอ็ม เอ สองร้อย ได้นั่นเองนะคะเอามาดู time frame เล็ก daily time frame daily นะคะกรอบราคาด้านบนไม่มีเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้เซตใหม่เลยนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็เลือกนะคะที่จะขึ้นไปให้สุดๆ คือพี่ over แล้วพี่ก็จะขึ้นอีกนั่นเองนะคะ ก็ไปติดอยู่บริเวณหนึ่ง หนึ่งเจ็ดกว่าๆนะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาเช็คกันว่าราคา มีความเป็นไปได้เหมือนที่เรามองในมุมมองของ Daily ไหมหมายถึงว่าเด้งเชือกออกจาก แอล เอ็ม เอ สองร้อย ปรับตัวลงข้างล่างนิดนึงนั่นเองนะคะ ถ้าดูที่ Daily เราก็เห็นชัดขึ้นนะว่าตอนนี้คือ กำลัง test แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ แล้วก็ แท่งปัจจุบันเนี่ยจะผ่านไหมนั่นเองนะคะ ก็สัญญาณ Red Dot ก็มาเหมือนกัน แล้วก็สัญญาณ Over ถ้า Over ระดับเอ่อสีเหลืองที่ time frame Daily นี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะใน time frame ย่อยอย่างสี่ชั่วโมงนะคะ ก็คืออาจจะ over ขั้นสุดแล้วนั่นเองนะคะ ก็มุมมองของ Daily ก็จะคล้ายๆกับที่เอ่อ Weekly นะคะ ก็คือ Support ที่อยู่ใกล้คือ หนึ่งเจ็ดสองเก้าจุดสามเก้า นั่นเองนะคะ แต่กรอบล่างของ Time Frame เอ่อ Daily เองนะคะยังเป็นตรงนี้อยู่นะ หนึ่งหกเจ็ดสามจุดแปดศูนย์ นะคะ สัปดาห์นี้ก็อาจจะมีการสร้างกรอบใหม่ก็เป็นได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็มาลุ้นกันก่อนว่า ถ้าเป็น Time Frame Daily นะ เห็นสัญญาณ เอ่อ Red Dot มา ราคามีโอกาสถูกกดลงมาก่อน แล้วก็ทดสอบ หนึ่งเจ็ดสองเก้า เนี่ย มีโอกาสไหมนั่นเองนะคะ ลุ้นอยู่นะคะ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่ ก็ สองพัน กว่าจุดนั่นแหละนะคะ แต่ว่า ถ้าแรงซื้อไม่มีก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงได้นั่นเองนะคะ ดูแรงซื้อแรงขายนะคะ แรงซื้อพักตัวค่อนข้างแรงนะคะ แรงขายยังไม่มาหรอก time frame นี้นะคะ แต่การที่ราคามีการย่อตัวลงเนี่ยก็อาจจะมีสาเหตุมาจากแรงซื้อมันพักตัวค่อนข้างแรงนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูย่อยวันนี้ที่ สี่ ชั่วโมง time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ด้านบนนะคะ เซตตัวอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองจุดห้าห้า นะคะ ขึ้นไปร้อนตอนดึกๆคืนวันศุกร์เนาะ แล้วก็ เมื่อเช้าราคาเปิด gap กระโดดลงมาค่อนข้างไกลอยู่ทีเดียวนะคะ โดยภาพรวมใน time frame ย่อยเหมือนจะยังไม่ได้ขึ้นไปปิด gap นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เห็นแท่งแดงเรียงตัวกันมาเนี่ยก็ลุ้นกันก่อนนะคะว่าจบแท่งนี้แล้วเรียงตัวกันสวยแบบนี้ก็อาจจะกดลงมากกว่า ขึ้นได้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเลเวลที่เรามองว่ามีโอกาส test ใกล้ๆคือตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดจุดหนึ่งสอง ซึ่งเป็น Daily Low ประจำวันนี้นะครับ Daily Low กับ Daily High วันนี้ค่อนข้างอยู่ใกล้กันนะคะ แค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน จุด ใกล้ๆว่างั้น <laughs> ก็ใกล้นะ <laughs> โอเค ก็หมายความว่าวันนี้ราคาค่อนข้างที่จะแกว่งตัวค่อนข้างเอ่อ เหมือนดูแคบอะแต่ว่าเวลาเลนส์มันวิ่งเนี่ยมันก็เหวี่ยงค่อนข้างไกลเลยทีเดียว ใครที่ถนัดเก็บสั้นหรือว่าเก็บเร็วน่าจะทำกำไรได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบเล่นยาวก็อาจจะอึดอัดนิดนึงมองเหมือนแบบมัน sideway แต่เป็น sideway กรอบกว้างมากอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วเลเวลถัดมาข้างล่างนะคะ ถึงจะเป็น หนึ่งเจ็ดสองเก้า ที่เรามองเห็นมาตั้งแต่ time frame weekly นู่นนะ วันนี้นะครับสุดระยะสวิงด้านล่างนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ อยู่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง นะคะ แต่จริงๆแล้วกรอบ สี่ ชั่วโมงของ time frame สี่ ชั่วโมงอ่ะยังเป็นที่เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองจุดศูนย์สาม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะราคามีโอกาสที่จะสร้างกรอบราคาล่างของ สี่ ชั่วโมงใหม่นะคะ ซึ่งมันกำลังเล็งหาอยู่ ก็มาดูกันว่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น หนึ่งเจ็ดสองเก้า หรือว่าจะเป็น หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง นะคะ ก็ดูก่อน โอเค แต่ว่าอย่างที่กี้บอกไปนะคะว่า ไอตัวของราคาทองคำนะคะ วันนี้มันมี gap เกิดขึ้น มันจะปิดไหมนั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะอยากรู้ เราก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> โอเค มาดู time frame เอช หนึ่ง นะคะ time frame เอช หนึ่ง ตัวนี้ปรับตัวแคบๆนะ ตบขึ้นตบลงอยู่บริเวณนี้นะคะ แปดร้อยกว่าจุดเนี่ย ระหว่าง หนึ่งเจ็ดหกหก กับ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ก็มีลุ้นนะคะว่ามันกำลังทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame นี้อยู่นะคะ ก็มีลุ้นมาแตะตรงนี้แหละ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นี่แหละนะครับ โอเค กรอบล่างเดิมนะคะ ก็มีโอกาสไปถึงอยู่นะ แต่ว่าโอกาสไปถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง เนี่ย มันต้องหลุดตรงนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ตรงนี้เป็นด่านวัดใจสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ โอเค มาดู สามสิบ สามสิบ กำลังพยายามกดราคาลงใต้ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด อยู่นะคะ ก็ติดตามดูนะคะ ว่าจะผ่าน support ย่อยนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ผ่าน support ย่อยนี้ระวังราคา rebound กลับไปปิด gap นะ อย่างที่บอกว่า gap มันยังปิดไม่สนิท gap มันอยู่ระหว่างตรงนี้นะ เดี๋ยวขยายให้ดู ส่วนใหญ่ทองคำก็เท่าที่เห็นมาก็ถ้ามี gap ส่วนใหญ่ก็ชอบชอบไปปิด gap ให้อยู่นะ ในในระหว่างวัน ไม่ไม่เหมือนคริปโตนะ คริปโตบางทีเปิด gap ก็ไม่ไปปิดก็มี <laughs> แต่ทองคำส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะที่แบบเฮ้ยเกิด gap แล้วไม่ปิดอย่างเงี้ย โอเค gap ที่เขากระโดดลงมาเมื่อวันเมื่อตอนเช้านะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ดหกเก้า นะคะ หมายความว่าถ้ามัน test ตรงนี้แล้ว หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด แล้ว rebound กลับขึ้นไป อาจจะ test resistance เดิมนะคะ แล้วอาจจะขึ้นไปปิดให้เรียบร้อย <laughs> อันนี้ลุ้นก่อน <laughs> ว่าเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ถ้ามันปิดเรียบร้อยแล้วไม่สามารถทำ new high ใหม่ได้นะคะ มันถึงจะมีโอกาสกดราคาลง เหมือนที่เรามองมุมมองของ time frame เอช หนึ่ง ที่มันกำลังจะ test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็ต้องติดตามดูก่อนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ตัวตัดสินคืออยู่ที่ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ก็คือถ้าตัวของแรงขายนะคะ ตอนนี้แท่งปัจจุบันแรงขายมันตั้งเขามา มันยังมาไม่เต็มที่หรอก แต่ว่าถ้าแท่งถัดไปมันมาต่อเนื่องได้อีกนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะกดราคาลงต่ำกว่านี้นะคะ ก็ให้เช็คทีละเลเวลของ support นั่นเองนะครับ แต่ว่าช่วงการไปของราคาหรือว่าช่วงระหว่างจบแท่งก็ให้ระมัดระวังบริเวณนี้แหละ rebound ขึ้นมา ลุ้นปิด gap นั่นเองนะคะ ถ้าปิดสำเร็จนะคะ ก็ระมัดระวังว่ามันจะทำ new high ถ้าทำ new high แล้วยืน มันก็ขึ้นต่อนิดนึงได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ยืนมันก็มีโอกาสที่จะ วิ่งติดอยู่บริเวณเอ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ถึงหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนั่นเองนะครับ หรือว่าอาจจะ ลงมาให้แล้วแล้วนะครับ ตามมุมมองใหญ่ที่หนึ่งเจ็ดสองเก้าอันนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้คือดูแรงซื้อมันแบบเริ่มหมดนั่นเองนะคะ ราคามีโอกาสย่อตัวนะครับ อันนี้คือลักษณะ ภาพรวมของราคาวันนี้นะคะ แต่บอกแนว resistance สำคัญให้ด้วยนะคะ เพราะตอนยังไงตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นนะคะ ถัดจาก หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง ที่ติดอยู่เมื่อวันศุกร์นะคะ เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดแปดหนึ่ง นะครับ ถัดขึ้นมาคือสุดระยะสวิงรายวันนะคะ วันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าหกจุดเก้าแปด นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ถ้าไม่มีข่าวอะไรมากระทบเยอะเนี่ย ราคาก็อาจจะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะครับ เหมือนเป็น เป็นสร้าง balance ทางเทคนิค หรือว่าเทขายทำกำไรอะไรก็ว่าไปอะไรทำนองนี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย